เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
15:12 น.พลเอกประยุทธ์เตรียมแจงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยหลังเคารพธงชาติ คาดแจงการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด -19 หลังมีวัคซีนเข้ามาเพิ่ม 15:24 น.พิธาย้ำรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เป็นต้นตอความบิดเบี้ยวของรัฐธรรมนูญ ย้ำเรื่องระบบบัตรเลือกตั้งสามารถเห็นต่างได้ อย่าเรียกว่าเป็นการโจมตีกัน 15:39 น.สวแนะรัฐบาลปรับระบบและกลไกบริหารเงินกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ระดับชุมชนท้องถิ่น ใช้เงินให้ตรงจุดและคุ้มค่า ล่าสุด 15:55 น.ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 รางวัลที่ 1 คือ 691861 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 17 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวได้แก่ 054 และ 007 และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวได้แก่ 447 และ 668
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup